สภาพทุเรียนต้นนี้ กิ่งหักลู่ลง มีรอยกิ่งที่หักแล้วขาดออกไป กิ่งส่วนใหญ่จะหักลู่ แล้วก็มีรอยฉีกขาดออกไป เรียกว่า ถูกทำลายแบบ ยับเยิน สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้วันนี้ผมจารย์แว่นก็มีเคสกรณีศึกษาเกี่ยวกับต้นทุเรียนเอามาฝากเอามานำเสนอให้รับชมนะ ก็ อย่างที่ผมได้ให้ดูในต้นคลิปแล้วว่าสภาพของเจ้าต้นทุเรียนต้นนี้มันมีสภาพยับเยิน กิ่งหักลู่กิ่งขาดไปก็มี สืบเนื่องจากว่าเมื่อวันก่อนนี้ผมได้ทำการ ตัดแต่งลำไผ่สางกอไผ่ทีนี้ ลำไผ่มันล้มฟาดลงมา ก็ประมาณว่ามันมันมันฟาดลงมาแบบนี้ ทับลงมาอย่างนี้ก็ทำให้กิ่งมัน หักมันขาดมันลู่อย่างที่เห็นนี้ ทีนี้ผมก็มาคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรดี จะปล่อยไว้แบบนี้ ให้มันฟื้นตัวเอง อ่าหรือว่าจะทำการดามกิ่งดามอะไรขึ้น ทีนี้มันก็ไม่แน่ใจนะว่า หากเราทำแบบนั้นแล้วกิ่งมันจะเชื่อมประสานกันหรือไม่แล้วก็รูปทรงที่มันออกมามันจะเป็นอย่างไร ทีนี้ไอ้ครั้นว่าเราจะทำการตัดแต่งออก ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแตก <laughs> แตกตาออกมาอย่างไร ก็เลยว่า มี มีความคิดไว้ในใจแล้วแหละว่าจะทำอย่างไร จึงอยากจะเอามานำเสนอเนาะเผื่อว่าพี่น้องที่ ได้ปลูกทุเรียน หรือว่าปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นอื่นๆหากมาเจอสภาพแบบนี้ อาจ จะลองเอาไปปรับใช้ดูเผื่อว่ามันจะได้ผล ตรงนี้เลย ทีนี้ก็จะทำการค้ำเจ้ากิ่งนี้ขึ้น จากนั้นก็ บำรุงบำเรอไปตามสภาพปกติ แล้วก็เฝ้ารอเวลาว่า เจ้าทุเรียนต้นนี้มันจะปรับตัวปรับสภาพเป็นอย่างไร ทีนี้ก็จะทำการตัดแล้วนะ ในการตัดนั้นผมก็จะไม่ตัดชิดตรงนี้นะครับแต่ว่าจะเว้นช่วงขึ้นมาให้สูงขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่ง เอาประมาณนี้ ทีนี้ในการตัดนั้นก็ ตัดให้มันเฉียงๆหน่อยเผื่อว่าเวลามีพวกหยดน้ำมีน้ำค้างอะไรมันหยดลงมามันจะได้ไหลลง อันนี้อันนี้ก็ จะเป็นปูนแดง เป็นปูนกินหมากนะครับ ก็เอามาทา อันนี้มันจะเป็นการสมานแผล ทำยังเป็นการ ป้องกันแล้วก็กำจัดพวกเชื้อราด้วย อันนี้ให้ดูรอยแผลที่ได้ทำการตัด แล้วก็ดูสภาพของส่วนที่เหลือ มันก็จะเหลืออยู่กิ่งเดียว ก็จะทำการค้ำขึ้นมา อันนี้ในเบื้องต้นผมก็จะทำการดัดประมาณนี้ก่อนนะครับ โดยการใช้เชือกแล้วก็ดึงมาใส่หลักที่ตอกยึดไว้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีหลักช่วยในการ ค้ำยันให้กิ่งมันชี้ขึ้นไป เรียกว่าเป็นหลักช่วยประคองก่อน ทีนี้ ก็จะค่อยๆมาปรับ ไปทีละเล็กทีละน้อย เรียกว่าให้มันอยู่ตัวก่อนสักประมาณ สองสัปดาห์แล้วก็จะมาปรับอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าหากทำการดึงขึ้นมาให้มันตรงเลยมันก็อาจจะเกิดการช้ำในส่วนที่ ชิดกับลำต้นนี้ได้ ก็คงจะเห็นแล้วเนาะวิธีที่ผมใช้ในการ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น หลายคนก็อาจจะนึกเสียดายอยู่ว่าเอ๊ะจารย์แว่นทำแบบนี้เสียของหรือเปล่า <laughs> กว่าจะปลูกโตได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลานาน อันนี้ก็ถือว่า มันเป็นเคสกรณีศึกษานะครับ ก็คือ มันคงไม่เกิดบ่อยหรอก แล้วก็ผมก็นึกหาวิธีในการแก้ หลายแบบอยู่ แต่ก็เลยว่า ทดลองแบบนี้แหละ ถือว่าเป็นหน่วยกล้าตาย <laughs> เดินถือธงนำเผื่อว่าพี่น้องที่ทำการปลูกทุเรียนได้ประสบปัญหากับแบบนี้ หากได้มาชมคลิปนี้ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ หรือว่า ต้องรอผ่านไปสักระยะหนึ่งผมก็จะมาทำการอัปเดตว่ามันเป็นอย่างไรเนาะ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับทางช่องวิถีชาวบ้านก็ ฝากกดติดตามด้วยเนาะผมจารย์แว่นก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ